สำหรับคลิปนี้จะพาทุกคนไปดูวิธีสังเกตุข้าวเป็นหนอนกอ ถ้าหนอนกอเข้าทำลายข้าวแต่ละช่วงอายุ ข้าวจะมีอาการแบบไหน หนอนกอมีกี่ชนิด และใช้สารตัวไหนในการกำจัดหนอนกอ วิธีป้องกันกำจัดหนอนกอข้าว รายละเอียดลงไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ก่อนดูคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากทางช่องขอบคุณครับ อันนี้ไส้กลางโดนกัดไปแล้วนะเนี่ย กลางใบมันจะแห้ง เนี่ยครับ ถ้าดึงหลุดเลย ดู หนอนกอ ไส้ขาด หนอนกอหนอนกินไส้ สวัสดีครับ วันนี้ช่องหมอเกษตรออนไลน์ พามาดูแปลงนาข้าวอีกแล้ว แปลงนี้เป็นข้าว 41 อายุ 45 วัน เป็นแปลงที่เรามาดูปั๊มเสมอน้ำพุ่ง ที่ทำคลิปไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ลองย้อนกลับไปดูได้ในช่องหมอเกษตรออนไลน์นะครับ แปลงนี้ถ้ามองไกลๆผ่านๆข้าวก็ดูสวยดี แต่ถ้าดูใกล้ๆนะครับ จะเห็นเริ่มมีหนอนกอเข้าทำลาย คลิปนี้จะพาไปดูวิธีสังเกตุ ข้าวที่ถูกหนอนกอเข้าทำลาย
อันนี้ ไส้กลางโดนกัดไปแล้วนะเนี่ย
ถ้าเป็นข้าวอายุ
กลางใบมันจะแห้ง
30-45 วัน จะแสดงอาการใบกลางเหี่ยวแห้ง
นะครับ ถ้าดึงหลุดเลย
ถ้าดึงหรือถอนดู
ดู หนอนกอ
ต้นจะขาดตรงโคน สังเกตตรงที่ขาดจะมีรอยหนอนเจาะ
ไส้ขาด หนอนกอหนอนกินไส้
เอากล้องโกนเลยจ้ะเอากล้องโกนเลย
อันนี้หนอนกอเนาะหนอนกอ
จบเลยเรื่อง
หนอนกอไส้ขาด
พอไม่อยู่ไม่อยู่ก็ให้นะ คืนเดียวกันเมื่อคืนวาน
หนอนกอไส้ขาด
ไอโอก็ให้มาคืนวาน
ที่มันวิทย์เลิกแล้วไง
ยังมันมาตั้งแต่ตีอะไรไอโอมันยกไม่ติด
เนี่ยต้นไส้กลาง
เอามาดูว่า ข้าวโอ้โห
ขาดเลยขาดโคน
พอมันเลิกกลางคืนไม่ได้วิทย์ เมื่อคืนวานเมื่อคืนนะ
เมื่อคืนมันวิทย์แล้วก็เมื่อคืนวานเมื่อคืนมันไม่ได้วิทย์มันพอแล้ว
เมื่อวานมาที่ เพิ่งมาวิทย์
เมื่อวานนั้นมันวิทย์
เมื่อวานวิทย์
แล้วเนี่ยเมื่อคืนวานเนี่ยที่
อ๋อ มันเพิ่งมาวิทย์เมื่อวาน เราจะมา
หนอนกอหนอนกินไส้เนี่ย
แต่นอนกินอ้อยตัวใหญ่หน่อยยาว ยาวเหมือนกัน เคยปาดดู
หนอนกอหนอนกินไส้
การป้องกันกำจัดหนอนกอข้าว หนอนกอข้าวจะเข้าทำลายข้าวตั้งแต่ข้าวเล็ก จนถึงข้าวระยะออกรวง หนอนกอข้าวจะเข้าทำลายกาบใบทำให้กาบใบมีสีเหลือง ซึ่งจะเห็นเป็นรอยช้ำๆ เมื่อฉีกกาบใบจะพบตัวหนอน เมื่อหนอนโตขึ้นจะเข้ากัดกินส่วนของลำต้นทำให้เกิดอาการยอดเหี่ยว ใบที่ถูกทำลายจะเหลืองและแห้งตาย ถ้าหนอนกอเข้าทำลายในระยะข้าวออกรวง จะทำให้รวงข้าวแห้งเป็นสีขาว และเมล็ดลีบทั้งรวง หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าข้าวหัวงอก หนอนกอในประเทศไทยมีอยู่ 4 ชนิด 1. หนอนกอสีครีม 2. หนอนกอแถบลายม่วง 3. หนอนกอแถบลาย 4. หนอนกอแถบสีชมพู วิธีป้องกันกำจัดหนอนกอข้าว วิธีป้องกันหนอนกอ ใช้ยาหว่านหนอนกอ สารคาแทบไฮโดรคลอไรด์ 4G อัตราการใช้ 3-5 กิโลกรัมต่อพื้นที่ 1 ไร่ วิธีกำจัดหนอนกอข้าว ใช้สารคลอแลนทานิลิโพลบวกกับยาน็อก เพื่อกำจัดหนอนและผีเสื้อตัวแก่ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบคลิป ถ้าชอบคลิปนี้หรือเห็นว่ามีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากทางช่องหมอเกษตรออนไลน์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้พากินพาเที่ยวขอบคุณครับ